ผู้หญิงคนหนึ่งได้ตื่นขึ้นมาด้วยความงงงวย พบว่าตัวเองอยู่บนยานอวกาศลึกลับ แถมสภาพแวดล้อมนอกยานกลับเป็นดาวดวงใดดวงหนึ่งที่อยู่ในอวกาศสุดห่างไกล ก่อนที่เธอจะเริ่มจำได้ว่าเธอคือหนึ่งในนักบินคนสำคัญที่มาพร้อมกับเพื่อนๆอีกประมาณ 4-5 คน แต่เพื่อนๆของเธอในตอนนี้ก็กลายเป็นโจ๊กไปหมดแล้ว เราจึงต้องกลับมาทบทวนความทรงจำกับเธอคนนี้ ว่าความทรงจำของเธอนั้นมันถูกหายไปได้ยังไง แถมก่อนหน้านี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องนี้บอกได้เลยว่าอย่างพีคสปอยว่าเอเลี่ยนของหนังเรื่องนี้คือ IQ 300 บวก โคตรของโคตรฉลาดเลยแหละครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio กันอีกแล้ว วันนี้ขออนุญาตแหวกแนวไปทางไซไฟ horror ละกันนะครับ นานๆทีกว่าแอดจะเริ่มดูหนังแนวนี้ อาจจะเป็นเพราะหนังแนวนี้มันค่อนข้างซับซ้อน แต่เรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นครับ ผมจะพยายามอธิบายทุกคนเข้าใจได้มากที่สุด เพราะหนังแนวนี้ยิ่งเราเข้าใจมันจะยิ่งสนุกมากๆ กับหนังเรื่อง Ash ปี 2025 ปีนี้พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ผมและทีมงานอยากจะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ยังคงไว้วางใจและเข้ามาร่วม donate ค่ากาแฟให้กับพวกเรา เราเองจะพยายามหาหนังดีๆมาสปอยให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆจริง ๆ และก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีการงานการเงินที่ดีร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะครับ ดังนั้นอย่าได้เสียนาฬิกากันเลย ไปรับชมรับฟังสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับหญิงสาวคนหนึ่งตื่นขึ้นมาในห้องแคบๆมืดสนิทพร้อมกับเสียงแจ้งเตือนว่า ระบบตรวจพบสิ่งผิดปกติ กรุณา reboot เพื่อใช้พลังงานสำรอง ดังก้องวนไปวนมารอบตัว เธอไม่รู้ว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล มือทั้งสองข้างและคิ้วของเธอเลอะไปด้วยน้ำแดง เธอพยายามลุกขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด หยิบไฟฉายและเดินสำรวจสภาพแวดล้อม เธอพบว่าตอนนี้เธออยู่ในสถานีอวกาศที่น่าจะเป็นจุดเกิดเหตุของอะไรสักอย่าง เพราะมีรอยเปื้อนของน้ำแดงเลอะตามผนัง และกองน้ำแดงสดๆนองเต็มพื้น เธอตัดสินใจดึงมีดนั้นออกมาไว้ในมือ เพื่อหวังจะใช้ป้องกันตัว เธอค่อยๆเดินสำรวจอย่างระมัดระวังไปยังห้องต่างๆ และเธอก็ได้พบเข้ากับศพชายคนที่สองนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นในกองน้ำแดงเช่นกัน เธอค่อยๆเดินเข้าไปพลิกร่างให้หงายขึ้น ถึงแม้ภาพตรงหน้าจะน่าสยดสยอง แต่เธอกลับไม่ได้ตกใจอะไร เพราะความรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจว่าตนเองคือใคร เกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้นเธอได้พบเข้ากับแผงควบคุมพลังงานของสถานี และได้กดเปิดใช้พลังงานสำรองตามที่เสียงแจ้งเตือนแนะนำ ประตูของสถานีอวกาศเปิดออก เพื่อให้เห็นโลกภายนอกที่ดูคล้ายกับโลก แต่สีสันของมันดูเยือกเย็นน่าขนลุกต่างกับโลกสิ้นเชิง แต่ก็มีองค์ประกอบบางอย่างคล้ายกับโลก อย่างพื้นดินก้อนหินและวัตถุคล้ายกับหิมะตกลงมาจากฟ้า เธอรวบรวมความกล้าและค่อยๆเดินออกไปสำรวจนอกสถานี แต่เมื่อก้าวขาไปได้เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น ก็ได้พบร่างอันไร้วิญญาณในชุดนักบิน หมวกของบุคคลคนนั้นแตกจนเห็นใบหน้า แต่ใบหน้าของเขาก็เละจนไม่อาจระบุเพศได้เลย เธอค่อยๆเดินห่างออกไปจากสถานี พยายามส่งเสียงทักทายสิ่งมีชีวิตที่อยู่ด้านนอก แต่ก็ไร้เสียงตอบรับ ก่อนที่สายตาจะสะดุดเข้ากับเงาลางๆของใครบางคน ที่เหมือนกับกำลังยืนจ้องมองเธออยู่ มันขยับตามท่าทางของเธอเหมือนกระจกเป๊ะๆก่อนจะเริ่มเลือนหายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอจึงตัดสินใจเดินตามมันไป แต่เดินได้เพียงนิดเดียวก็ต้องหยุดอีกครั้งเพราะแท้ที่จริงแล้วเบื้องหน้าของเธอมันคือเหวลึกจากนั้นไม่นานเธอก็เริ่มรู้สึกเวียนหัวหัวใจเต้นแรงและแทบขาดอากาศหายใจเหตุผลก็เพราะเธอไม่ได้สวมชุดอวกาศมาด้วยครับเธอจึงต้องรีบคลานเข้าไปในสถานีอย่างทุลักทุเลจนสามารถเข้ามาอย่างในสถานีและปิดประตูไว้ได้พร้อมกับได้ยินเสียงแจ้งเตือนจากสถานีว่าระดับออกซิเจนลดลงต่ำขณะที่เธอกำลังหายใจหอบทีเธอได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเรียกเธอว่าริยาพร้อมกับภาพความทรงจำสั้นๆที่ฉายแวบกลับมาก่อนที่สุดท้ายเธอจะหมดสติลงอีกครั้งครับภาพความทรงจำของริยาได้ฉายขึ้นในวันที่เธอกำลังกินข้าวมื้อเย็นร่วมกับคลาร์ก เควิน เดวิส และแอดดี้เพื่อนร่วมภารกิจในสถานีอวกาศแห่งนี้เดวิสได้นำเมนูที่ชื่อว่าถั่วต้มไบรอันมาให้กับทุกคนกินเพื่อเป็นเกียรติให้กับไบรอันลูกเรืออีกคนที่ยังคงประจำการอยู่บนวงโคจรพวกเขาพูดคุยอย่างครื้นเครงถึงคำพูดแรกที่อยากจะพูดเมื่อได้เหยียบดาว KOI 442 เป็นคนแรกต่างคนต่างตื่นเต้นกับการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันริยาได้เปิดชุดปฐมพยาบาลและพบเข้ากับแผ่นแปะที่ดูจะช่วยบรรเทาอาการเวียนหัวได้เธอฉีกมันและแปะที่คอตามคู่มือและอาการของเธอก็ค่อยๆหายดีจากนั้นเธออาบน้ำล้างแผลพร้อมกับคำถามที่ยังคงวนเวียนในหัวว่าเธอคือใครกันแน่นะเมื่ออาบน้ำเสร็จริยาเดินไปยังห้องของเควินเพื่อหาความทรงจำเก่าๆกลับคืนมาเธอพบสมุดบันทึกที่มีทั้งข้อมูลการทดลองและภาพของเธอที่เควินแอบถ่ายไว้แต่แล้วจู่ๆเสียงทุบประตูสถานีก็ได้ดังขึ้นเสียงแจ้งเตือนจากระบบแจ้งว่าตรวจพบการเคลื่อนไหวที่พื้นที่ภายนอกริยาจึงค่อยๆเดินไปที่ต้นเสียงแล้วเห็นว่ามีมือคู่หนึ่งกำลังทุบเพื่อพยายามเปิดประตูริยาจึงค่อยๆเดินไปแอบที่ข้างประตูมือของเธอกำมีดที่เตรียมเอาไว้อย่างมั่นเพื่อพร้อมปะทะเมื่อชายในชุดอวกาศสามารถเปิดประตูและเดินเข้ามาได้ริยาอ้อมไปด้านหลังกระแทกเข้าลงพื้นและกระหน่ำทุบหมวกพร้อมคำถามว่าแกเป็นใครชายคนนี้ได้เรียกชื่อริยาเพื่อให้เธอใจเย็นลงเขาถอดหมวกออกแล้วบอกว่าเขาคือไบรอันเพื่อนร่วมทีมของเธอที่ไปประจำการอยู่บนวงโคจรไบรอันชี้ไปยังสัญลักษณ์ 7F ที่หน้าอกของเขาเพื่อพิสูจน์ตัวตนเขาลุกขึ้นบอกว่าริยานั้นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไปเป็นสัญญาณ SOS ว่าคลาร์กเกิดสติแตกแล้วทำร้ายลูกเรือคนอื่นๆไบรอันจึงถามริยาซ้ำว่าคลาร์กทำร้ายใครไปบ้างแต่ริยาตอบได้เพียงว่าเธอไม่รู้เพราะเมื่อตื่นขึ้นมาทุกคนในสถานีก็ตุยกันหมดแล้วไบรอันพยายามถามต่อว่าเธอยังจำอะไรได้บ้างไหมริยาเล่าว่าเธอเห็นเพียงแค่ภาพของเหตุการณ์ต่างๆแต่ไม่สามารถเข้าใจเรื่องราวอะไรได้เลยหนึ่งในนั้นคือภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ลอบทำร้ายลูกเรือซึ่งไบรอันมั่นใจว่าเธอคนนั้นน่าจะหมายถึงคลาร์กก่อนที่ริยาจะยอมรับว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในตอนนี้คือไม่ใช่แค่เธอไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่คือเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครระหว่างที่ไบรอันกำลังนำกล่อง MedBot ซึ่งเป็นหุ่นยนต์วินิจฉัยและผ่าตัดเคลื่อนที่ออกมาติดตั้งริยาได้ถามถึงความหมายของสัญลักษณ์ 7F ที่อยู่บนชุดของเขาไบรอันจึงอธิบายว่ามันคือชื่อของภารกิจและกระสวยอวกาศที่พวกเขาใช้เดินทางมายังดาวดวงนี้ แต่ทันทีที่ไบรอันพบว่าเรียไม่สามารถจดจำเรื่องราวใดๆเกี่ยวกับโลกได้เลยแม้แต่น้อยเขาก็แนะนำให้เธอนอนลงเพื่อให้ medbot ช่วยตรวจและวินิจฉัยร่างกายให้ระหว่างที่ medbot กำลังวินิจฉัยไบรอันก็ได้เล่าให้เรียฟังว่าภารกิจ 1-6 ที่ผ่านมาล้มเหลวและ 7F เป็นความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติในการค้นหาดาวที่มีสภาพใกล้เคียงโลกมากพอที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยใหม่พวกเขาที่ถูกส่งมายังดาว KOI 442 แห่งนี้ซึ่งเควินก็เป็นคนที่ตั้งชื่อดาวดวงนี้ว่า Ash Ash ที่น่าจะหมายถึงขี้เถ้านั่นเองครับซึ่งไบรอันก็มีหน้าที่ประจำการอยู่ในวงโคจรเพื่อเฝ้าระวังและติดต่อกับโลกหากเกิดเหตุการณ์ที่ผิดปกติโดยวงโคจรและดาวแอชนั้นจะเคลื่อนตัวไปแนวเดียวกันทุกๆ 2-3 วันเมื่อ medbot วินิจฉัยร่างกายของเธอมันพบว่าแผลที่อยู่บนคิ้วต้องได้รับการเย็บมันจึงงัดเครื่องมือออกมาเย็บแผลให้เธอครบจบแบบที่เธอนั้นไม่ทันจะตั้งตัวเจ้า medbot เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลยครับให้เรียกง่ายๆก็คงน่าจะเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ก็ว่าได้เลยครับเมื่อกระบวนการทั้งหมดเสร็จสิ้นระบบวินิจฉัยระบุว่าร่างกายของเธอไม่มีภาวะอันตรายร้ายแรงแต่มีอาการสมองบวมซึ่งน่าจะเกิดจากการถูกกระแทกด้วยของแข็งและอาจจะมีผลข้างเคียงคือไข้สูงรวมถึงสภาวะสูญเสียความทรงจำริยาได้ถามไบรอันว่าความทรงจำของเธอจะกลับมาใช่ไหมแต่ไบรอันตอบเธอด้วยความหมดหวังว่าเขาเองก็ไม่รู้ระหว่างที่ริยากำลังนอนพักผ่อนเธอสังเกตว่าประตูห้องนอนปิดไม่สนิทจึงได้ทำการลุกขึ้นไปปิดให้เรียบร้อยก่อนจะกลับมานอนต่อแต่ไม่นานนักเสียงประตูก็กลับดังขึ้นอีกครั้งริยาลืมตาขึ้นและหันไปมองก็พบกับใบหน้าของเควินที่เต็มไปด้วยคราบน้ำแดงยืนจ้องเธออยู่ด้วยสายตาที่นิ่งๆราวกับสีหน้าของคนตายเลยครับริยาจึงพยายามข่มตานอนแต่ภาพสัตว์ประหลาดบางอย่างก็แล่นเข้ามาในหัวอย่างรวดเร็วจนเธอลืมตาอีกครั้งเพื่อมองไปที่ประตูทว่าคราวนี้เควินได้หายไปแล้วและประตูก็ยังคงปิดสนิทเหมือนเดิมริยาตัดสินใจนำศพของเควินและเอ็ดดี้ใส่ห่อก่อนจะลากออกไปทิ้งนอกสถานีระหว่างอยู่ภายนอกเธอก็กวาดสายตามองไปรอบๆหวังว่าจะเจอร่องรอยของคลาร์กไบรอันจึงส่งเสียงมาทางวิทยุในหมวกของเธอว่าถ้าคลาร์กยังอยู่ป่านนี้ระดับออกซิเจนคงน่าจะไม่เหลือแล้วหรือไม่เขาอาจจะกำลังหาที่คุ้มกันจากพายุทรายซึ่งพายุทรายที่นี่เรียกได้ว่ารุนแรงมากแต่ริยานั้นยังคงเชื่อว่าคลาร์กยังมีชีวิตอยู่และอาจจะกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่ที่ไหนสักแห่งเธอบอกกับไบรอันว่าอยากออกไปตามหาคลาร์กก่อนค่อยกลับโลกไบรอันนั้นไม่เห็นด้วยครับเขาเตือนว่าเราต้องลืมคลาร์กไปก่อนตอนนี้สถานีเหลือแค่ระบบพยุงชีพและออกซิเจนเองก็กำลังจะหมดเราต้องรีบกลับขึ้นสู่วงโคจรก่อนแล้วค่อยมาหาคำตอบเรื่องอื่นทีหลังจะโคจรตรงกับวงโคจรอีกครั้งในอีก12ชั่วโมงหลังจากเคลื่อนศพของเอ็ดดี้เสร็จริยาเหนื่อยและทรุดตัวลงพื้นแต่มาริยาเผลอมองไปที่ศพของเอ็ดดี้ว่าเธอเองนี่แหละที่เป็นคนทำให้เอ็ดดี้ต้องตุยความรู้สึกผิดและความสับสนจึงค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเธออย่างหนักริยากลับเข้ามาในสถานีด้วยความกระวนกระวายใจ ไบรอันเห็นจึงเข้ามาถามเรียว่าเธอโอเคหรือเปล่าแต่เรียโมโหใส่และไล่ให้เขาไปไกลๆเรียรู้สึกว่าต้องหาคำตอบให้ได้เธอเดินไปยังจุดที่พบศพของเอ็ดดี้และหยิบกรรไกรที่ตกอยู่ขึ้นมาทันใดนั้นภาพในหัวก็ชัดเจนขึ้นว่าเธอเป็นคนที่ใช้กรรไกรกระหน่ำจ้วงเข้าไปที่อกข้างซ้ายของเอ็ดดี้ซ้ำๆเรียรับไม่ได้กับความจริงที่เปิดเผยขึ้นเธอนั่งร้องไห้คนเดียวพลางถามตัวเองซ้ำๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรียเดินเข้าไปหาไบรอันที่ยืนมองพายุทรายที่กำลังพัดกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งอยู่ด้านนอกเพื่อที่ว่าเธอจะเข้าไปกล่าวคำขอโทษและบอกว่าเธอเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดในหัวได้แล้วตอนนี้เธอจำได้ว่าเธอกับเควินเคยมีความสัมพันธ์แบบกิ๊กกันทั้งสองพูดคุยกันได้เพียงไม่นานสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นพร้อมข้อความว่าสถานีได้รับความเสียหายระดับออกซิเจนลดลงต่ำทั้งคู่จึงรีบสวมชุดอวกาศออกไปตรวจสอบจนกระทั่งพบว่ามีช่องเล็กๆบนสถานีอวกาศที่เกิดรอยรั่วไบรอันอธิบายว่าทุกนาทีที่เราไม่สามารถซ่อมรูนี้ได้จะเท่ากับการสูญเสียอากาศหายใจไปถึง10 ชั่วโมงเรียจึงรีบหยิบกล่องเครื่องมือขึ้นมาและอาสาจะเข้าไปซ่อมด้วยตัวเองเรียมุดเข้าไปในรูและพบว่ามันมีท่ออยู่ด้านในเรียสังเกตได้ว่าเคยมีคนเข้ามาในนี้เพื่อพยายามซ่อมอะไรสักอย่างแต่ไม่สำเร็จเมื่อใกล้ถึงจุดที่เป็นต้นเหตุของปัญหาจนเรียจำเป็นต้องถอดหมวกออกตัดการสื่อสารกับไบรอันชั่วคราวเพื่อสามารถแทรกตัวเข้าไปยังจุดที่ต้องการได้ระหว่างที่เรียกำลังซ่อมรูรั่วเรียกลับเห็นภาพหลอนเป็นมือปริศนาที่ยื่นเข้ามาคว้าขาเธอเธอตั้งสติใหม่และซ่อมแซมรอยรั่วนั้นจนเสร็จเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงไบรอันและเรียก็เริ่มวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ทั้งหมดพวกเขาสันนิษฐานว่าคลาร์กน่าจะสัมผัสกับเชื้อโรคบางอย่างที่มันอยู่นอกสถานีซึ่งอาจไปกระตุ้นสมองและทำให้เกิดอาการคลั่งคล้ายกับพิษสุนัขบ้าแต่แล้วบทสนทนาก็เริ่มตึงเครียดอีกครั้งเมื่อเรียต้องการสืบหาความจริงต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในที่แห่งนี้เพราะอย่างน้อยก็อาจจะช่วยคลาร์กได้ขณะที่ไบรอันกลับยืนยันว่าพวกเขาควรหยุดค้นหาและรีบเตรียมตัวขึ้นสู่วงโคจรในอีก5 ชั่วโมงเพราะระดับออกซิเจนนั้นลดลงอย่างต่อเนื่องและยังต้องเผื่อเวลาเดินทางไปยังยานอวกาศของไบรอันซึ่งใช้เวลาถึง 25 นาทีเรียเลือกที่จะเงียบหยุดเถียงไบรอันและเดินออกไปเพื่อสงบสติอารมณ์เรียได้อ่านไดอารี่พร้อมกับกอดเสื้อคลุมของเควินย้อนนึกถึงความทรงจำเก่าๆที่เคยมีร่วมกันจนเธอเผลอหลับไปในความฝันนั้นเธอตื่นขึ้นมากลางทุ่งหญ้ากว้างและมีโดรนจิ๋วตัวหนึ่งนำทางเขาไปสู่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ท่ามกลางความเงียบสงบเรียได้พบกับเควินอีกครั้งเธอยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนจะชะงักเมื่อเควินส่งสายตาให้เธอมองไปที่พื้นซึ่งเผยให้เห็นอุโมงค์วงกลมที่ลึกและมืดมิดความฝันของเรียค่อยๆพาเธอดำดิ่งลงไปในอุโมงค์นั้นอย่างไร้จุดสิ้นสุดก่อนที่มันจะเป็นเหมือนแสงสีขาวจ้าจากนั้นเสียงของเควินในฝันก็ดังขึ้นว่าเรียฉันเจ็บภาพในฝันตัดไปยังเหตุการณ์ที่เรียจิ้มเควินด้วยมีดที่อกข้างซ้ายเรียสะดุ้งตื่นด้วยอาการที่ตื่นตระหนกเหงื่อไหลท่วมใบหน้าและพบว่าตัวเองยังคงสวมเสื้อของเควินอยู่เธอจึงรีบถอดมันออกและวางไว้ที่เดิมจากนั้นเรียรีบไปยังห้องเก็บของและพบกับโดรนจิ๋วตัวเดียวกับที่ปรากฏในความฝันเธอได้นำมันมาเชื่อมกับเม็ดบอทเพื่อเปิดดูวิดีโอที่บันทึกไว้ซึ่งเป็นภาพในภารกิจสำรวจดาว Ash ครั้งแรกกลุ่มของเธอได้เดินทางไปยังจุดปล่อยพลังงานที่ไบรอันระบุไว้ และพบกับหลุมลึกที่มีลักษณะเหมือนในฝันริยาถามว่ามันลึกแค่ไหนเดวิสจึงเสนอว่าจะลงไปดูเองแต่ก่อนลงเขาได้ทดสอบด้วยการปล่อยหินก้อนใหญ่ลงไปหลังจากผ่านไป5วินาทีแสงวาบก็พุ่งขึ้นมาจากอุโมงค์และก้อนหินก้อนนั้นก็ถูกส่งกลับขึ้นมาด้วยแรงมหาศาลชนกระจกหมวกของเดวิสแบบจังๆจนมันแตกออกเดวิสกระเด็นและนอนแน่นิ่งด้วยสภาพที่ใบหน้าเละเป็นโจ๊กจนแทบจำอะไรไม่ได้ซึ่งสอดคล้องกับศพที่3ที่ริยาเคยพบในเมื่อต้นเรื่องไม่นานหลังจากนั้นพลังงานไฟฟ้าและพายุก็ปะทุขึ้นจากอุโมงค์ทุกแห่งบนดาวดวงนั้นสร้างความสั่นสะเทือนทั่วทั้งบรรยากาศริยาน้ำตาไหลกับสิ่งที่ได้เห็นทันใดนั้นไบรอันก็เดินเข้ามาและถามว่าเธอกำลังดูอะไรอยู่ริยาหันไปถามด้วยน้ำเสียงที่โกรธจัดว่าเรื่องนี้นายอธิบายได้ใช่ไหมไบรอันตอบเพียงแค่ว่าเขาไม่แน่ใจรู้แค่ว่าทุกคนที่ออกไปทำภารกิจหายตัวไปโดยที่ไม่มีสัญญาณตอบรับริยาสวนกลับทันทีว่าแต่นายรู้มาตลอดเพราะเควินพูดในคลิปนายปล่อยให้ฉันวนหาคำตอบจนจะบ้าตายทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าดาวดวงนี้ถูกดัดแปลงไบรอันตะคอกกลับว่าเขาจำเป็นต้องปิดบังเพื่อให้เราทั้งคู่ได้กลับโลกอย่างปลอดภัยเขารู้จักริยาดีแม้เธอจะความจำเสื่อมแต่ความดื้อดึงยังคงอยู่เขาขอให้เธออดทนอีกนิดจนกว่าจะเดินทางได้สำเร็จริยานั้นใจเย็นลงและพูดสั้นๆถึงสิ่งที่ไบรอันยังไม่รู้ว่าเธอนั้นเป็นคนฆ่าคนอื่นๆเควินและเอ็ดดี้คำพูดนั้นทำให้ไบรอันตกใจและเริ่มถอยห่างจากเธอริยาพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่สับสนว่าเธอไม่รู้ว่าทำไปทำไมแต่ต้องหาคำตอบก่อนที่จะจากที่นี่ไปเพราะหากกลับโลกไปแล้วเธอจะไม่มีวันรู้ความจริงอีกริยารู้สึกว่าแผ่นแปะคอบรรเทาอาการฟุ้งซ่านได้แต่พอเมื่อยาใกล้หมดฤทธิ์ความทรงจำก็จะไหลทะลักกลับมาอย่างรวดเร็วเธอเสนอว่าให้รออีก2ชั่วโมงเพื่อให้ความจริงทั้งหมดปรากฏไบรอันปฏิเสธเสียงแข็งว่ารอไม่ได้แต่ไม่ไว้ใจสิ่งที่อยู่ในตัวเธอริยาตั้งคำถามว่าถ้าเราขึ้นไปได้แล้วฉันนึกความจริงไม่ออกอีกล่ะไบรอันจึงพยายามเตือนสติว่าภารกิจของพวกเราคือเพื่อมนุษยชาติข้อมูลและหลักฐานที่ได้จากดาวดวงนี้ที่ถูกสร้างโดยสิ่งมีชีวิตทรงปัญญาอย่างเอเลี่ยนอาจเปลี่ยนอนาคตของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ไบรอันขอให้เธอเข้าใจสิ่งที่เขาทำแต่ริยาไม่ตอบและเดินจากไปไบรอันเดินมาบอกริยาว่ายานจะออกในอีก2ชั่วโมง39นาทีด้วยความกังวลว่าแผ่นแปะที่คอจะหมดฤทธิ์เร็วเกินไปเขาจึงใช้แผ่นแปะอีกอันแปะให้กับริยาทั้งๆที่เธอเพิ่งจะเปลี่ยนไปไม่นานมานี้จากนั้นจึงปล่อยให้เธอพักเมื่อไบรอันออกจากห้องไปไฟในห้องของเธอก็กระพริบขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกับมีพลังงานอะไรบางอย่างริยาก็เริ่มมีอาการมึนหัวจึงดึงแผ่นแปะที่คอออกในทันทีและภาพความทรงจำก็ได้ฟุ้งเข้าหาเธออย่างรวดเร็วเธอเห็นภาพของเอ็ดดี้ที่บ้าคลั่งและพยายามทำร้ายเธอเขามีแรงมากเกินปกติและยิ้มเยาะใส่เธออย่างน่ากลัวแม้กำลังลงมือทำร้ายจนมีจังหวะหนึ่งที่ริยาดิ้นหลุดจากมือของเอ็ดดี้ได้ริยาได้คว้ากรรไกรมาป้องกันตัวและปักเข้าไปกลางอกข้างซ้ายของเอ็ดดี้ก่อนจะทำให้เขาเสียหลักล้มลงไปด้วยมีดสั้นและกระหน่ำใช้กรรไกรจ้วงอกของเอ็ดดี้จนเขาหมดสติลงไปในที่สุดความน่าสยดสยองคือระหว่างกระหน่ำเจาะรูที่อกเอ็ดดี้ยังคงส่งยิ้มที่สะใจออกมาก่อนที่ภาพจะตัดไป ริยาก็สลบลงและภาพของคลาร์กโผล่เข้ามาในหัวอย่างฉับพลันทำให้เธอต้องสะดุ้งตื่นขึ้นอีกครั้งริยารวบรวมสติเพื่อเดินไปบอกไบรอันว่าไม่ใช่แค่คลาร์กที่ติดเชื้อแต่ภาพตรงหน้าที่เธอเห็นไม่ใช่ไบรอันครับริยาเห็นคลาร์กในชุดอวกาศแอบเข้าไปในสถานีและกำลังรื้ออุปกรณ์บางอย่างทั้งคู่สบตากันริยาจึงรีบหนีออกมาซ่อนตัวในอุโมงค์ภายในยานเธอเข้าไปพร้อมหยิบอุปกรณ์ติดมือไปด้วยครับเมื่อเดินลึกเข้ามาในอุโมงค์ริยาได้พบกับไบรอันที่ถูกโจมตีและนอนแน่นิ่งไปในสภาพที่ใบหน้าหายไปครึ่งเลยครับริยาช็อกและค่อยๆถอยออกมาจากอุโมงค์แต่เจ้ากรรมคลาร์กได้พบเข้าจนได้ริยาชิงจังหวะพุ่งเข้าโจมตีคลาร์กก่อนและใช้อุปกรณ์ในมือเปลี่ยนเป็นปืนไฟยิงใส่คลาร์กก่อนจะวิ่งออกจากห้องนั้นและลื่นล้มลงที่หน้าห้องครับคลาร์กเดินพุ่งออกมากระแทกริยาจนกระเด็นออกไปทั้งคู่ต่อสู้มาจนถึงในห้องน้ำคลาร์กกระชากหัวของริยาฟาดแผลที่คิ้วเข้าไปที่กำแพงริยาจึงใช้โอกาสนี้คว้าฝักบัวและต่อเข้าไปในหมวกอวกาศของคลาร์กก่อนที่เธอจะเปิดน้ำและปล่อยให้คลาร์กต้องจมน้ำตายครับริยานำร่างของคลาร์กที่เธอเพิ่งปลิดชีพมาให้เมดบอทเพื่อทำการวินิจฉัยถึงความผิดปกติของร่างนี้แต่ผลวินิจฉัยออกมากลับทำให้เธอต้องสะดุ้งเมดบอทแจ้งว่าคลาร์กนั้นตุยจากการจมน้ำไปเมื่อ 18 ชั่วโมงที่ผ่านมาทั้งๆที่เธอเพิ่งจะจัดการไปเมื่อตะกี้นี้นอกจากนี้ยังไม่ได้พบเชื้อตัวใดๆในตัวของคลาร์กเลยริยานั้นยังไม่สามารถทำความเข้าใจกับข้อมูลนี้ได้อย่างแรกคืองงครับงงว่าทำไมถึงตาย 18 ชั่วโมงที่ผ่านมาทั้งๆที่เธอเพิ่งจัดการไปเมื่อตะกี้นี้เองทันใดนั้นก็มีเสียงแจ้งเตือนขัดจังหวะเป็นเสียงแจ้งเตือนจากยานที่บอกว่าถึงเวลาออกเดินทางแล้วริยาจึงไม่มีเวลาอีกแล้วที่ต้องมาคิดเรื่องนี้เธอจึงรีบไปสวมชุดอวกาศและเดินทางไปยังยานของไบรอันด้วยตัวคนเดียวเมื่อริยาเดินมาถึงยานของไบรอันแต่ก็ต้องพบกับเรื่องที่น่าปวดหัวเมื่อยานพบว่ายานลำนี้ถูกบางอย่างโจมตีและไม่สามารถขึ้นบินในเวลานี้ทำให้เธอต้องกลับขึ้นมาที่สถานีอีกครั้งเมื่อถึงสถานีริยารีบใช้แผ่นแปะคออันใหม่ในทันทีเพื่อที่จะประคองร่างกายของตัวเองเอาไว้แต่ในช่วงเวลาที่ต้องรอให้วงโคจรกลับมาเรียงตัวกับดาวดวงนี้อีกครั้งริยาได้นำร่างของไบรอันมาให้เมดบอทวินิจฉัยผลขึ้นว่าสาเหตุการเสียชีวิตของไบรอันคือการกระแทกแถมยังเกิดขึ้นเมื่อ 51 ชั่วโมงที่แล้วสิ่งนี้ทำให้ริยายิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็น 51 ชั่วโมงทั้งที่ไบรอันเพิ่งจะจากไปไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ระหว่างที่เธอกำลังสับสนเสียงแจ้งเตือนจากระบบก็ดังขึ้นว่าระบบตรวจพบสิ่งผิดปกติริยารีบหยิบปืนไฟและค่อยๆเดินออกไปตรวจสอบก่อนจะพบร่างของไบรอันในสภาพสมบูรณ์กำลังเดินตรงมาหาเธอริยาตัวสั่นด้วยความตกใจแต่ก็มั่นใจว่าเบื้องหน้าของเธอนั้นไม่ใช่ไบรอันตัวจริงแน่ๆเธอถามด้วยน้ำเสียงแข็งๆว่าแกเป็นใครมันตอบกลับว่าฉันคือส่วนหนึ่งในตัวของแกก่อนจะเสริมว่าฉันจะให้แกดูจะได้เข้าใจแล้วได้ใช้นิ้วแทงเข้าไปในแผลบนคิ้วของริยาและแล้วภาพเหตุการณ์ทั้งหมดจึงคลี่คลายออกเมื่อครั้งที่ไบรอันยังอยู่ในวงโคจรและยังไม่สามารถติดต่อกับศูนย์ภาคพื้นได้เขาจึงตัดสินใจขับยานลงมาตรวจสอบสถานีด้านเอ็ดดี้และเควินได้ค้นพบว่าเอเลี่ยนจากภายนอกได้เข้ามาอาศัยอยู่ในสถานีโดยแฝงตัวอยู่ในอุปกรณ์เมื่อไบรอันมาถึงทุกคนก็ได้หารือร่วมกันว่า เอเลี่ยนคงอยู่ใน airlock และห้องควบคุมของสถานีเท่านั้น พวกเขาจึงมีแผนจะรอให้วงโคจรกลับมาเรียงตัวภายใน 13 ชั่วโมงเพื่อหลบหนี แต่ริยากลับไม่เห็นด้วยครับ เพราะเธอยังอยากศึกษาเอเลี่ยนชนิดนี้ต่อ เอ็ดดี้ในฐานะกัปตัน จึงกล่าวเตือนเธออย่างเด็ดขาดว่าริยาทำตามระเบียบ เราต้องไปจากที่นี่ก่อนที่มันจะลุกลาม ริยาโต้กลับด้วยคำพูดที่ปลุกใจทุกคนว่าจำได้ไหมเราขึ้นมาบนอวกาศทำไม ทุกสิ่งที่เราสละเพื่อแลกมามันอยู่ข้างนอกตอนนี้คำพูดนั้นทำให้ทั้งทีมรวมถึงไบรอันเปลี่ยนใจและเลือกที่จะอยู่ศึกษาดาวดวงนี้ต่อ ในช่วงการค้นคว้าเรียใช้ที่หนีบหยิบสิ่งมีชีวิตที่คล้ายก้อนเส้นผมออกมา ใส่ไว้ในขวดโหลและค้นพบว่านี่คือเทคโนโลยีของสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่สามารถจำลองตัวเองได้ เอ็ดดี้เห็นเข้าจึงเข้ามาถามว่าเธอกำลังทำอะไรเรียตอบสั้นๆว่านี่อาจจะเป็นคำตอบที่พวกเรากำลังหา แต่เอ็ดดี้สัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เขาจึงผลักเรียให้ถอยห่างจากโหลนั้น ก่อนที่มันจะกระโจนใส่หน้าเอ็ดดี้และมุดเข้าสู่ร่างกายเอ็ดดี้ผ่านรูจมูก จนทำให้เอ็ดดี้ตัวสั่นและถูกควบคุมโดยเซลล์ต่างดาว เขาหันกลับมาทำร้ายเรีย ภาพที่เกิดตรงหน้า คือภาพเดียวกันกับที่เธอเคยเห็นมาก่อนแล้วก่อนหน้านี้ จนเมื่อเธอลงมือกระหน่ำแทงเอ็ดดี้ คลาร์กและเควินได้เข้ามาเห็น คลาร์กรีบกอดเรียเพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ ขณะที่เควินตรวจดูอาการของเอ็ดดี้ทว่าร่างของเอ็ดดี้ยังไม่หมดลมหายใจครับ เขาลุกขึ้นและบีบคอเควิน เรียจึงรีบเข้าไปช่วยคนรัก ขณะที่คลาร์กหนีไปหาอุปกรณ์ช่วยเหลือ เอ็ดดี้สู้กับทั้งสองคนได้อย่างอยู่หมัด ร่างกายของเขามันแข็งแกร่งคล่องแคล่ว และมีทักษะการต่อสู้ที่เกินกว่ามนุษย์ทั่วไปหลายเท่า ในจังหวะที่เขากำลังขึ้นคร่อม และชกหน้าของเควินไม่ยั้งเรียได้ส่งมีดให้กับเควินใช้เป็นอาวุธสังหาร และขณะนั้นเองที่ปรสิตดูเหมือนจะออกจากร่างเอ็ดดี้ เอ็ดดี้สบตาเควินอย่างมีสติและเรียกชื่อเขา แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เควินปักมีดเข้าใส่คอของเอ็ดดี้ก่อนจะปาดอย่างรุนแรงและเอ็ดดี้ตุยคาที่ และปรสิตมันก็ได้ออกจากร่างของเอ็ดดี้เคลื่อนตัวเข้าไปในรูหูเล็กๆของเควิน เควินที่ติดเชื้อก็เกิดคลุ้มคลั่งเข้าพุ่งโจมตีริยา คลาร์กกลับมาช่วยเธอในชุดนักบินเต็มรูปแบบ แต่ก็โดนเควินเล่นงานเสียก่อนไบรอันที่ใส่หูฟังเพิ่งจะรู้สึกตัวว่ามีเรื่องเกิดขึ้นไบรอันได้เดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อสบตากับเควินเขารีบวิ่งหนีไปทางอุโมงค์แต่ก็ไม่ทันครับ เควินใช้ท่อเหล็กฟาดไปที่หน้าของไบรอันจนเขาตุยสภาพเละ ซึ่งก็คือสภาพปัจจุบันที่ริยานำไปตรวจสอบกับเมดบอทระหว่างนั้นริยาได้พยุงคลาร์กใส่หมวกให้ และเปิดประตูให้เธอเดินไปยังยาน ขณะที่ริยาตัดสินใจที่จะอยู่ เพื่อจัดการเรื่องทั้งหมดที่เหลือที่ตัวเองก่อเอาไว้ จากความดื้อดึงของตัวเอง เควินชำแหละร่างของไบรอันอย่างสะใจ และได้กลับเข้าไปตามล่าริยาต่อริยาได้เข้าไปในครัวและหยิบมีดเล่มใหญ่เตรียมสังหารเขาไอ้เจ้าปรสิตพยายามหลอกเธอด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลของเควินว่าริยานี่ผมเองริยาก็ได้เดินเข้าไปถามด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่ามันเป็นเพราะฉันเองใช่ไหมเควินตอบกลับว่าไม่เป็นไร ทั้งสองใช้ช่วงเวลาสั้นๆ ดื่มด่ำความรู้สึกครั้งสุดท้าย ก่อนที่ใบหน้าของเควินจะเปลี่ยนกลับไปเป็นสิ่งที่เธอไม่รู้จัก เรียตัดสินใจปักมีดเข้าไปที่อกข้างซ้ายของเขา เรียสังหารแฟนหนุ่มด้วยมือของตัวเอง ปรสิตจึงค่อยๆออกจากร่างของเควิน และมุดเข้าไปสู่แผลบนคิ้วของริยาแทนครับทว่าริยานั้นดันแปลกครับกลับไม่แสดงอาการคลุ้มคลั่งเหมือนคนอื่นๆ เธอสงบนิ่งและเดินไปหยิบยาที่มีชื่อว่าไซยาไนด์ก่อนเธอจะพาตัวเองไปนอนที่เตียง ท่ามกลางคำถามและถ้อยคำมากมายที่วนเวียนอยู่ในหัวของเธอ และแล้วเหตุการณ์ตอนนี้ก็ได้มาบรรจบกับฉากแรกที่เปิดเรื่องครับ ภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ปรสิตพยายามสื่อสารกับริยาในหัวของเธอว่านี่คือดาวของพวกเรา เราจะไม่ยอมให้พวกแกพรากมันไป แกมันก็เหมือนเผ่าพันธุ์ของแกที่ไร้ประสิทธิภาพ เราต้องการแกเพียงคนเดียวเท่านั้น จงยินดีซะ แกจะได้รับเลือกให้เข้าร่วมกับอีกจำนวนมาก กล่าวคือมันต้องการร่างกายของมนุษย์ เพื่อเผ่าพันธุ์ของมันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงชักชวนให้ริยาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกมัน แต่ริยานั้นปฏิเสธเธอออกจากภวังค์และถอดแผ่นแปะคอทั้งหมดออก พร้อมเห็นภาพความจริงว่าตลอดมาเธอไม่ได้คุยกับไบรอันเลยครับ เธอนั้นคุยทบทวนเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวคนเดียวตลอด เพราะไบรอันตุยในอุโมงค์ไป 51 ชั่วโมงที่แล้ว ริยาใช้เม็ดบอร์ดวินิจฉัยร่างของเธอเองอีกครั้ง และพบว่าที่สมองของเธอบวม เป็นเพราะมีปรสิตแปลกปลอมเกาะอยู่จริงๆ ริยาตัดสินใจกดสั่งการให้เม็ดบอร์ดผ่าตัดสมองของเธอ เจ้าเครื่องมือทำงานตามคำสั่งเจาะเข้าไปที่กระโหลกของริยา และทำให้ชีพจรของเธอนิ่งไปในที่สุด แต่ทว่าชีพจรของเธอกลับมาอีกครั้ง ริยายังคงมีชีวิตอยู่ ความทรงจำเก่าๆทั้งหมดตั้งแต่วัยเด็กของเธอได้หวนกลับคืนมา เม็ดบอดสามารถนำปรสิตออกไปจากหัวของเธอได้ในที่สุด แต่ความสงบสุขนั้นไม่ได้แลกมาง่ายๆครับ ปรสิตมันได้เข้าไปในร่างของไบรอัน ไบรอันลุกขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าที่เหลืออยู่ครึ่งเดียว ก่อนที่ปรสิตจะฉีกใบหน้าของเขาออก และเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ของมัน มันโจมตีริยาด้วยหนวดที่ยึกยือและรุนแรง ริยาได้จังหวะคว้ามีดเข้าไปที่เบ้าตาอย่างจัง จากนั้นเธอสวมชุดอวกาศเตรียมตัวหนี แต่มันก็ยังไม่ยอมปล่อยและใช้หนวดขัดขาเธอไว้ ทั้งคู่สู้กันอีกครั้ง ริยาชนะด้วยการใช้มีดและประแจปักไปที่หน้าอกอย่างแรง จากนั้นเธอหยิบปืนไฟติดมือมาเตรียมไว้ มันยังคงไม่หยุดไล่ล่า โดยครั้งนี้ร่างของไบรอันถูกพัฒนาให้แขนกลายเป็นหนวดยาว เธออาศัยจังหวะนั้นตรึงหนวดไว้ แล้วได้ใช้ปืนไฟย่างจนร่างมันไหม้เกรียม ริยาตัดสินใจเผาสถานีอวกาศ ทิ้งทุกสิ่งที่เธอเผชิญไว้เบื้องหลัง และขึ้นยานหนีออกไปสู่ห้วงอวกาศ ในช่วงเวลานั้นความทรงจำทั้งหมดหวนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นคลาร์ก เควิน เดวิส เอ็ดดี้ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านมาร่วมกัน น้ำตาของริยาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ปิดท้ายเรื่องด้วยฉาก end credit ที่แสดงให้เห็นว่าสถานีอวกาศแห่งใหม่บนวงโคจร ที่ริยากำลังมุ่งไปนั้น ก็ถูกปรสิตชนิดเดียวกันยึดครองไปแล้วเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Ash ปี 2025 เพื่อนๆคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างเอ่ยทางด้านแอดขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไป 7.5 เต็ม 10 แล้วกันนะครับเรื่องราวของหนังค่อนข้างลุ้นกันเลยทีเดียวแต่ติดตรงที่ไฟวิบวับหากใครดูหนังเต็มของเรื่องนี้ก็คงน่าจะเข้าใจในแบบเดียวกันครับแอดคงน่าจะแก่ไปแล้วละมั้งครับเจอไฟวิบวับนิดๆหน่อยๆก็ปวดตาแล้วแต่คงน่าจะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับวัยรุ่นส่วนอื่นหนังเรื่องนี้ทำได้ดีเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นฉากเดือดๆก็เดือดแบบสาดกระจายเลยผมเองก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆให้คะแนนหนังเรื่องนี้กี่คะแนนลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับหรือมีส่วนไหนที่ผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องไปก็สามารถแสดงความคิดเห็นมาได้เช่นกันครับเพราะมันจะยิ่งทำให้การดูหนังของพวกเราสนุกมากขึ้นสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้และพบกันใหม่กับสปอยเรื่องต่อไปเร็วๆนี้ครับ Vester Studio ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ